วัสดีครับ <coughs> ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้แดดแรงมากๆครับ ขนาดเพิ่งเจ็ดนาฬิกา ยืนหันหลังให้แดดนี่แสบหลังแล้วนะครับ แดดแรงครับ แต่ช่วงเช้าหกโมงช่วงหกโมงที่ห้านี่ก็ สิบเจ็ดองศา สิบแปดองศาครับ พาชมสวนทุเรียนเหมือนเดิมครับ ในแดดแรงๆครับ ต้นพระเอก ต้นหนึ่งต้นสอง มีตุ่มตาดอกขึ้นมา ฟอร์มตาดอกขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนขึ้นนะครับ อยู่บนด้านบนครับ ซูมไปก็ไม่เห็นนะครับ ซูมไปก็ไม่เห็นนะครับ เต็มเลยนะครับข้างบนกิ่งบนบนครับ ก็จะมาด้านบนก่อนครับ ปกติเขาจะมีด้านบนก่อนไล่ลงมาข้างล่างครับ มองขึ้นไปเนี่ยเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะกิ่งนี้ กิ่งนี้ ฟอร์มตาดอกแน่นเอียดเลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ รอตั้งนานนะครับ กว่าเธอจะโผล่มาให้เห็น ล่างๆก็พอมีครับแต่ด้านบนนี่เยอะนะครับ ค่อยๆทยอยมาแล้วครับทยอยมาแล้ว <coughs> อุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นแล้วนะครับ แดดแรงนะครับเมื่อวานนี้ก็โชยน้ำนะครับโชยน้ำไป ดูใบก็ร่วงเหมือนกันนะครับเนี่ย สลัดใบเก่าทิ้งนะครับนะฮะหรือว่าเขาสลด ฟอร์มฟอร์มตาดอกก็เลยมานะครับใบก็ร่วงพอสมควรนะครับ ฟอร์มตาดอกก็พอมีครับด้านบน ตอนนี้น้อยกว่าต้นเมื่อสักครู่มองไม่เห็นนะครับ มองด้วยตาถึงเห็นนะถ่ายคลิปไม่เห็นครับ เพราะอยู่ไกลเกิน นี่ข้างล่างก็พอมีครับ พอมี ตอนนี้เลี้ยงเลี้ยงโชยน้ำไว้อยู่นะครับเผื่อเขาจะกระทุ้งก็ออกมา สวยงาม เยอะหน่อยลูกค้าจองเยอะ สามร้อยกว่าลูก สามร้อยกว่าลูก มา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  มูซันคิงนี่ไง ยังไม่เห็นเลยครับมูซันคิง กิ่งก้านสวยงามมากนะครับ อยากเห็นลูกอยากเห็นดอก ตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับตอนนี้ไม่ตัดกิ่งแขนงครับ เพื่อรักษาใบให้เยอะครับตอนนี้ ปะทะลมสองปีที่แล้วนี่ใบแทบ นับใบได้เลย โอ้ลมมันมาแรงฟุบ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 ใบร่วง เลย ไว้ใบเยอะหน่อย มาดูต้นพระเอก ต้นพระเอกดูสักครู่ข้างบนเขาก็จะเริ่มมีเหมือนกันนะ เริ่มมีฟอร์มตาดอกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะโชยน้ำให้อีก มีตุ่มๆเหมือนกันนะครับ โน่นนะมีตุ่มๆเหมือนกัน แต่ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ดูพริกแดงๆดูพริกแดงๆครับ ผ่านดงพริกครับดงพริกแดงๆ มาดูต้น ทุเรียนกระเทยครับ ต้นทุเรียนกระเทยนี่หมอนทองต้นนี้ ไม่อยากจะแวะเข้าไปเลยครับนิ่งมากอ่ะ ยังไม่มีวี่แววเลยนะครับต้นนี้ นิ่งสนิท ทุเรียนสองต้นนี้ ต้นไหนจะอยู่ไหนจะไป ก็จะไปว่าทุเรียนจะไป หรือเอาไว้ทั้งหมดแล้วแต่นะครับ ไว้มาทั้งหมดนี่แหละครับที่แรกว่าจะ เอาต้นเงาะออกนะครับเพราะมันโทรม พอลงทุเรียนปุ๊บต้องใส่ได้น้ำได้ปุ๋ยจากทุเรียน งาม บรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศก็เย็นสบายเลยครับ ถ้าอยู่ในร่ม ด้านบนด้านบนก็มีฟอร์มตาดอกนะครับ ก็มีฟอร์มตาดอกให้เห็นนะครับ มีฟอร์มตาดอกให้เห็นบ้างนะครับ ผสมกับแขนง ปะปนกันมา ไม่เป็นไร ลุ้นกันต่อครับ ระยะทางยังอีกยาวไกล ระยะทางยังอีกยาวไกล ลุ้นๆกันต่อไป ลุ้นกันต่อไป ต้นนี้ ยังนิ่งอยู่ครับ ปีที่แล้วดอกเยอะพอสมควร นะครับไม่ติดสักลูกหนึ่งครับ เท่าไข่นกกระทาร่วงหมด เหมือนจะติดจะติดร่วงหมด หรือเราให้น้ำไม่ดี ให้น้ำไม่พอ หรืออย่างไร ดูตอนนี้ ฟอร์มตาดอกขึ้นมาบานเลยครับข้างบน ถ่ายคลิปอาจจะมองไม่เห็นไม่ชัดนะครับ แต่มองด้วยสายตาข้างบนนี่ บานเลย มาแล้วครับตัวนี้ช็อตไปสองปีครับ โอเคครับผม คลิปนี้พอชมแค่นี้นะครับ แถมด้วย ดอกมะปรางหวานครับ มาแล้วครับห้าดอก ถ้าดอกมะปรางหวานมานี่ส่งสัญญาณเลยนะครับ ส่งสัญญาณว่า ทุเรียนจะมีดอกก็จะมาไล่เลี่ยกันครับ โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ